ชุมชนคุณธรรมบ้านดงหลวง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ชุมชนขนาดใหญ่ที่รวบรวม ห้า หมู่บ้านไว้ด้วยกัน แม้ว่าจะเป็นชุมชนที่หนาแน่น แต่เพราะความสามัคคีและความร่วมมือของผู้นำชุมชน ทั้งผู้ใหญ่บ้าน และนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังผาง ส่งผลให้ชุมชนได้รับการประเมินเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ มีวัดบ้านดงหลวง เป็นศาสนสถานประจำชุมชน มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชน มีส่วนร่วมกับประเพณี โดยไม่พึ่งพายาเสพติด
ฐานชุมชนในของวัดบ้านดงหลวงนี้ก็ อาศัยฐานทุนทางวัฒนธรรมคือประเพณี สิบสอง เดือนเป็นหลักของล้านนา ตั้งแต่อาตมาภาพมาเป็นเจ้าอาวาสนี่ก็จะเห็นประเพณีแห่ไม้ค้ำสลีทุกปีคือวันที่ สิบเจ็ด ที่สำคัญอีกประเพณีหนึ่งคือประเพณีทอผ้าจุลกฐิน มีแนวคิด ที่จะให้ชาวบ้าน ประชาชนในชุมชนนะลดการดื่มดื่มดื่มเหล้าในเทศกาลกันด้วยการ เลื่อนเอากิจกรรมมาใส่ในกิจกรรม
นอกเหนือจากอาชีพหลักอย่างเกษตรกรรมแล้ว ชุมชนแห่งนี้ยังมีของดีมากมายของชาวบ้าน ที่ได้ผสมผสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับภูมิปัญญา สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน เช่นการทำไม้กวาดทางมะพร้าว งานทำมือของเหล่าผู้สูงอายุ การปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองของลำพูน คือตุ๊กตาเครื่องปั้นดินเผา จากแหล่งเรียนรู้ปั้นสปะบ้านดงหลวง
ถ้าเวลาว่างก็ประชากรส่วนหนึ่งนะครับก็จะทำอาชีพเสริมเช่นก็เป็นโครงการปั้นสปะนะครับซึ่งใช้เวลาว่างในการทำการเกษตรมาทำนะครับประชากรส่วนใหญ่นั้นก็มีอาชีพหลักแล้วแล้วก็ก็จะมาทำอาชีพเสริมก็จะเป็นผลผลิตพลอยได้ให้แก่พี่น้องในหมู่บ้านและในชุมชนนะครับ
มาสัมผัสวิถีชีวิตกับชุมชนคุณธรรมที่จังหวัดลำพูน เรายินดีต้อนรับทุกท่าน